แล้วดอกไม้ช่อไหน ที่งามซึ้งใจเท่าเธอ
วิทย์ เฮ้ยเฮียเบาๆเดี๋ยวป้าได้ยิน
นี่ วันนี้ป้าจะจับแกไปกินข้าวกับคุณออนแกเลยจะหนีใช่ไหม
เฮียก็ผมไม่อยากไปนี่
ป้าครับป้าครับเฮ้ยวิทย์จะหนีแล้วครับป้า
ทำไม
ป้าครับป้าเบาๆเดี๋ยวป้าเบาๆโอ้ยเพราะฉันไม่อยากให้แกทำบาปไงเพราะว่าผิดคำพูดกับป้า ป้าครับเฮ้ยป้าครับป้าครับไปจับไว้ ไปจับไว้จับไว้
อย่างนี้อย่างนี้นะคุณอย่างนี้อย่างนี้คุณอย่างนี้จับได้แล้วจับได้อย่างนี้อย่างนี้
จะไปไหนฮะ เจ้าชาย ฉันสั่งให้คอยดูหน้าบ้านไว้อย่าให้เจ้าวิทย์ออกไป แกมัวไปมุดหัวอยู่ที่ไหนฮะ
ยืนรออยู่หน้าบ้านตั้งนานแล้วเห็นคุณวิทย์ลงมาผมกลัวคุณวิทย์เนี่ยจะหนีออกหลังบ้านเลยไปดูนะครับ
โอ้โหฉลาดมากแต่โง่มากกว่านะ สั่งอะไรเหมือนสั่งขี้มูกเลย นี่ถ้าเจ้าเทพไม่ค่อยดูไว้นะเจ้าวิทย์ไปไหนแล้วเนี่ย ไป เอาไปกักไว้ในห้องนั่นรอเวลาไปกินข้าวกับน้องออน
ใจเย็นไปดีนะ อย่าให้เด็กเจ๊กโดนไล่ออกเพราะความดื้อคุณวิทย์ไปนะเดี๋ยวไปจะได้ขอแล้วนะจะด่าอะไรเฮ้ยจะด่าเจ๊กโดนไล่ออกไป
ไอ้นี่มันใจอ่อนจริงๆนะ ดูสิ พอเจ้าชัยทำหน้าอ่อนๆทำเสียงโอยโหยเนี่ย มันทำตามทุกอย่าง <laughs> แต่แกดีมากครับ ป้าให้โบนัสแก500,000ไปรับได้ที่ออฟฟิศ
ขอบคุณครับป้าครับ
500,000
แซ่บหลายๆจ้ะแม่ ฝากไว้ได้กินนั่นอย่างที่มันแสบๆตั้งสิมันเป็นเดือนแล้วนะจ๊ะ
กลับมาอยู่บ้านเฮา ก็ได้กินคือเก่าแหละแม่สิเฮ็ดให้กินทุกมื้อเลยให้ฟ้าเบื่อไปเลย
บ่มีทาง แม่เฮ็ดอาหารอร่อยตั้งใส่ฟ้าก็ว่าเบื่ออยู่แล้ว ฟ้า อุ้ย สวัสดีค่ะ
แม่พยอม
มากินข้าวด้วยกันก่อนแล้ว
โอ้ยฉันกินมาแล้วพอดีไปตลาดได้ยินชาวบ้านเขาว่าว่าพี่มิ่งอ่ะพาฟ้ากลับมาก็เลยแวะมาหา
คนในตลาดว่าเฮ้แล้วเขามารู้จังไดแล้วเนี่ยว่าพ่อพาพี่ฟ้ากลับมา
เอ้าก็ไอเสียบ้าสองโตนั่นน่ะมันไปลำแก้บนอยู่ที่เมนวัดเมื่อคืน หลวงพ่อก็มาว่าให้มกทายกฟังมกทายกก็ไปว่าให้ไอ้น้วยฟังไอ้น้วยก็ไปว่าให้คนในตลาดฟังฉันไปตลาดคนในตลาดก็มาว่าให้ฉันฟัง
เล่าซะยาวเชียว
เอ้าก็เรื่องมันเป็นจังสี่จะให้ว่าจังได
ก็บอกว่าได้ยินมาจากชาวบ้านแค่นี้ก็พอแล้ว
เอ้าแล้วถ้าพี่มิ่งถามว่าชาวบ้านรู้มาจากจังไดฉันก็ต้องเล่าว่ารู้มาจากไอ้น้วยแล้วถ้าเผื่อ พี่มิงถามว่าไอ้หน่วยรู้มาจากจังไหนฉันก็ต้องว่ารู้มาจากมกทายก
โอ้ พอแล้วย่อมแหมมาเหนื่อยๆกินน้ำก่อนเลย
โอ้ยดู
เอ้ย
เอามือจุ่มไปจะกินจังไหน เขียนเลย ไอ้ปลาร้าด้วย
นี่ฟ้า เธอกับท่านเจ้าสัวเป็นอย่างที่ข่าวลงหรือเปล่าอ่ะ นี่ ถ้าอยู่กับเขาแล้วไม่มีความสุขอ่ะก็กลับมาอยู่บ้านเราอะดีแล้วแหละ คือฉัน มีเรื่องที่ต้องทำที่นู่นเยอะมากเลยอ่ะฉันคงอยู่ที่นี่ไม่ได้หรอก เฮ้ย นี่ฟ้าจะกลับไปบ้านนั้นอีกเหรอ เอ้ยพี่ ตอนที่ฉันไม่อยู่อ่ะไอ้ไม้เล่าให้ฟังว่าเสียคงกับเสียไฮตามจีบเธอจนหน้าพยอมปวดหัวเลยใช่ไหม นี่ ฉันนะกำลังจะหาทางแก้แค้นไอ้สองเสียนั้นอยู่พอดีเลยรู้มันอุตส่าห์ยุพ่อแม่ฉันให้ไปกรุงเทพ แก้แค้นด้วยกันไหมล่ะ เฮ้ยเอาดิเอาดิ ทำยังไงอะ